มาดูกันต่อนะครับกับการตรวจงานในช่วงบ่ายนะฮะมาดูพี่ๆ คนงานนะครับ เพิ่นกำลัง ก่อกำแพงนะครับ ต้องใช้นั่งร้านนะครับ เพราะว่าขึ้นที่สูงแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่ทำคานนะครับ ตอนนี้ประกอบคาน
100กว่าพู้นแล้ว
นี่ก็มีการเคาะ ให้เข้าที่นะครับ ก่อนที่จะเชื่อมนะครับ คนละป๊อกสองป๊อกนะฮะ
นักแต่จันพันนั่นแหละครับ เต็มเส้นได้อยู่ได้อยู่เต็มเส้นก็ได้ เช็คเบอร์มูลค่ามูลค่าเต็มเส้น
ดูแบบนี้ห้องใหญ่มากเลยนะครับ สรุปห้องนอนจักห้องครับอ้าย
ห้าบ่ แม่นเลย หนึ่งสองสาม สี่ ครับลืมเลยเล่นมือไม่แบบครับ
ประมาณห้าเนาะ เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะฮะ มันมีกี่ห้องนะฮะ ห้องนอนสี่ห้องและห้องรับแขกเห็นว่าหนูนาพูดอ๋อขอบคุณพี่ๆทางบ้านนะครับ มีห้องนอนสี่ห้องนะครับ แล้วก็ห้องรับแขกหนึ่ง มาดูงานกันต่อนะครับ โอ้ สว่างขึ้นเยอะเลยครับ ลมพัดวอยๆมาครับ นึกว่าจะไม่มีลมมานะครับ ก็ยังชั่วนะครับ ตอนนี้แดดร้อนๆก็เย็นได้ด้วยลมนะครับ ดูปลายไผ่หลังบ้านพี่หนูนานู่นนะ เย็นครับเย็นเย็นสบายมา ถึงจะแดดจะร้อนแบบไหน แต่ถ้าขอให้มีลมแบบนี้มาบ้างนะครับ คลายร้อนได้นะครับ
อยู่คนบ่มีงวดรถเลยนะ เออ
<laughs>
หัวหน้าใจดีปานนี้ หัวหน้าก็ต้องจักแนวใด เมียที่เอวส่งมื้อใดก็บ่รู้ ต้องถือควายตำ
สีสันของการทำงานนะครับ ก็เป็นการคุยเล่นสนุกกันนะครับ ของพี่ๆ คนงานนะครับ ทำงานไปด้วยคุยกันไปด้วยนะครับ หายเหนื่อยนะครับ หยอกล้อกันนะฮะ
ว่าปูนหมดเครียดได้ฮะ
โอ้ ช่างเพิ่นศิลป์มากเลยนะครับ ช่างเชื่อมเสื้อแดงข้างบนนะครับ เดินบนรางเหล็กเมื่อกี้นะเสียวเลย <laughs> เราเห็นเรายังเสียวเลยนะ พี่เขาเดินนะครับ
ตัดแน่ๆ ตัด ตัด 2 เมตร 2 ท่อนนะ ประกบให้แน่
การทรงตัวต้องดีนะครับ ก้าวย่างนะครับ
2 เมตร 2 เมตรประกบ เห็นปะ นั่น เราก็เสมอนะเด้อ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ